สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าครั่งหนัง นี่นะคะ แช่ตู้เย็นไว้อ่ะ พอดีไปเที่ยวนะคะ เพิ่งกลับมาก็เลยแบบ ลืมให้เขาเก็บเข้าตู้เย็นให้นะคะ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะคะ ยังสวย ก็คือเป็นหนังอ่ะ เนื้อมันไม่เละนะคะ เป็นครั่งหนังนะคะ ครั่งหนังพื้นบ้านเลย ปลายฤดูแล้วอ่ะ มันอาจจะแบบลูกไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะคะ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็อยากนำเหนอนะคะ อยากรีวิว ขออนุญาตใช้มีดปอกนะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นน้อยหน่าหนัง ตัวนี้เนื้อจะไม่ได้เหนียวเท่ากับตัวน้อยหน่าเงาะนะคะ ไม่ได้เหนียวขนาดตัวน้อยหน่าเงาะ เข้าไปดูในช่องได้นะคะ ตัวน้อยหน่าเงาะเปิ้ลลงรีวิวไว้ คือตัวนั้นเนื้อจะเหนียว เหนียวเหมือนแบบเหนียวเหนียวนุ่มมากเลยอะค่ะ เหนียวแบบเหนียวหนึบเลยอะ คือกินอร่อย กินคล้ายๆกับเงาะนะคะ คล้ายๆกับเงาะ มีกลิ่นหอมของเงาะนะคะ เมล็ด เม็ดเนี่ยร่อนออกมาเลยเวลาเราบีนะคะ หอม สวยหวานนะคะ มีรสชาติ มีกลิ่นคล้ายๆเงาะ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตปอกก่อนนะคะ เปิ้ลไม่ค่อยชอบบี เพราะว่าแบบเหมือนบางทีเปลือกมันหลุดออกมาอย่างเงี้ย เราก็ชอบกินน้อยหน่าหนังนะคะ เป็นคนชอบกินน้อยหน่าหนังมากๆ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ กระดาษมาที นี่นะคะ ลูกสวยนะคะ สีแดงสวย คือตลาดต้องการเยอะ น้อยหน่าครั่งนะคะ ครั่งหนัง มันสุกแล้วมันไม่เละนะคะ มันดีตรงนี้แหละ ที่มันไม่เละ มันเก็บได้นานนะคะ มันเก็บได้นาน มันอยู่ได้นาน สวย เอาเม็ดออกก่อน <laughs> เอาเม็ดไว้เพาะนะคะ ตัวนี้เพาะเม็ดได้ไม่กลายพันธุ์นะ ก็จะเอาไว้แบบเพาะ บางทีก็เอาแจกๆให้ลูกค้าไปอ่ะ บางทีลูกค้าซื้อของเปิ้ลก็แถมให้ไปคนละต้นอะไรแบบนี้ เอาไปไว้ปลูกกินนะคะ มา เดี๋ยวชิมแล้ว <laughs> อือหือ หวานมาก หวานมาก หวานเจี๊ยบเลยค่ะ หวานเจี๊ยบเลย ตัวนี้ผลก็เท่าที่เก็บข้อมูลมานะคะ ใหญ่ไม่เกิน 4-5 ขีดนะคะ ไม่เกินนี้ เป็นพันธุ์หนังที่คัดสายพันธุ์นะคะ คือคัดสายพันธุ์ทรายน้อย ทรายตรงผิวมันนะคะ มันจะมีเม็ดทราย คือทรายน้อย แล้วก็เนื้อเนี่ย จะกินแบบเหมือน คือยังไงล่ะ จะพูดยังไงล่ะ มันไม่ได้เหนียว เหนียวแบบเหนียวแล้วก็เปรี้ยวๆอะไรแบบนั้นนะ คือแบบเป็นพันธุ์ที่คัดพันธุ์อะ เลือกลูกใหญ่แล้วก็ เลือกลูกใหญ่แล้วก็แบบกินอร่อย มีทรายน้อยนะคะ หวาน หวานเจี๊ยบ น่าปลูกนะคะ สุกแล้วไม่เละ ตัวนี้มีต้นพันธุ์อยู่นะคะ สนใจก็สั่งได้นะคะ ไม่แพง ตอนนี้ครั่งหนังเปิ้ลน่าจะขายอยู่ประมาณ 100 แหละ ต้นละ 100 เป็นสายพันธุ์ที่คัดพันธุ์นะคะ ถ้าครั่งหนังพื้นบ้านเพาะเมล็ดทั่วไปบางทีอ่ะบางพันธุ์อ่ะเปิ้ลว่ามันลูกเล็กไง ลูกเล็ก อันนี้แบบว่าเนื้อก็ไม่เป็นทรายนะคะ หวานเจี๊ยบ เวลาสุกแล้วมันไม่เละ คือแม่ค้าต้องการน้อยหน่าหนังเยอะนะคะ ปีนี้ความต้องการตลาดค่อนข้างจะสูง น้อยหน่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายน้ำน้อย ก็คือไม่ต้องดูแลอะไรให้มันยุ่งยากเลยอะค่ะ เราเก็บผลผลิตได้เลย 1 ปีนะคะ ก็คือตัดแต่งกิ่งบ่อยๆนะคะ ตัวหนังเนี่ยจะติดปีละ 3 ครั้งนะคะ ก็คือเก็บได้ 3 รุ่นเลย ก็แนะนำนะคะ แนะนำปลูกไว้ทานที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะว่ากินอร่อยมาก หวานเจี๊ยบเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้ เนี่ยแบบบางทีเปิ้ลเอามีดปอก เพราะว่าบางทีเราเวลาเราบิอย่างเงี้ยมันเนี่ย เปลือกมันชอบหลุดนะ ก็เลยแบบเอามีดปอกอย่างนี้ง่ายดีอะไรเงี้ย กินอร่อยเอายุงกัด <laughs> นี่นะคะ หวานมาก หวาน <laughs> เหนียวนุ่ม เม็ดเอาไว้เพาะ อร่อยแล้วจ้า <laughs> สนใจต้นพันธุ์นะคะ ก็โทรหาเปิ้ลได้นะคะ ที่เบอร์โทร 093 005 นะคะ 5573 นะคะ 093 005 5573 นะคะ หรือจะเป็น LINE ID ก็ OPLE89 นะคะ Open 89 Facebook ก็พรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ เปิ้ลใช้เฟซชื่อตัวเองนะคะ คือเปลี่ยนเฟซบางทีลูกค้าหาไม่เจอ ก็ถ้าคนที่กดติดตามเปิ้ลไว้ใน YouTube นะคะ เปิ้ลก็เพิ่งจะแจ้งเตือนไป 3-4 คลิปนะคะ ว่าเปิ้ลเปลี่ยนชื่อเฟซแล้วนะคะ เป็นพรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามที่รับชมที่อุดหนุนสินค้าเปิ้ลนะคะ ก็ตอนนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าลูกค้าซื้อของก็จะแบบแถมแถมให้นะคะ แถมแถมให้ไปปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นน้อยหน่านี่แหละที่เราแบบเพาะไว้แล้วก็เอาแถมให้ลูกค้าไปนะคะ ก็ขอบเป็นแทนคำขอบคุณนะคะ ที่อุดหนุนเปิ้ลมาตลอดเลยนะคะ ขายออนไลน์มา 10 ปีนะคะ ถ้าไม่มีลูกค้าแม่ค้าอยู่ไม่ได้นะคะ <laughs> สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม น้อยหน่าครั่งหนังนะคะ น่าปลูกนะคะ ขอบคุณค่ะ